สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนค่ะวันนี้พวกเฮามาที่ทุ่งนาค่ะ มาที่ทุ่งนาค่ะ พวกเฮามาตัดหญ้าอยู่ทุ่งนาค่ะ ก็เลยว่าจะพาเพื่อนๆมาเมืองทุ่งนาอยู่แถวนี้ค่ะ อยู่ที่อำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมเนาะค่ะ แถวนี้เพิ่นจะเอิ้นนาดงเนาะค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาตัดหญ้าแล้วก็มาเมืองข้าวอยู่ทุ่งนาแล้วก็บรรยากาศทุ่งนาแถวนี้ว่าเป็นจังไดเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮาไปเมืองนำกันเด้อจ้า
ตอนนี้ก็ให้บ่าวนุเพิ่นตัดซะก่อนเนาะค่ะ ให้เพิ่นตัดได้หลายๆซะก่อน เราคงจะมากวาดทีเดียวเลยค่ะ เราจะพาเพื่อนๆมาเบิ่งบรรยากาศทุ่งนาแล้วก็มาเบิ่งข้าวค่ะ ว่าข้าวจะงามบ่ บรรยากาศเป็นจั่งใดเนาะค่ะ นาทางพี้เขาเจ้าเอิ้นว่านาดงค่ะ เป็นหยังคือเอิ้นว่านาดง ก็เพราะว่าสมัยแต่กี้แต่เก่าน่ะค่ะ แถวนี้จะเป็นดงเบิดเลยค่ะ จะเป็นต้นไม้ป่าไม้เบิดเลย แล้วผู้คนก็จะมาถางออกถางเพื่อที่จะเป็นนาค่ะ ก็เป็นนาไผนามันค่ะ อย่างที่ทุกคนเห็นเลยค่ะ คลองนี่ก็จะเป็นคลองต่อมาจากสระของหมู่บ้าน จะเป็นสระหมู่บ้านข้างเคียงเด้อค่ะ จะเป็นสระหนองน้ำใหญ่ๆเลยค่ะ เราบ่ได้ย่างไปถ่ายให้เบิ่งเด้อค่ะ ข้าวก็จะเป็นข้าวดำค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นข้าวดำเนาะค่ะ ก็จะงามอยู่ค่ะพี่น้อง น้ำก็มีอยู่เด้อ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นข้าวหว่านค่ะ นาทุ่งเดียวกันล่ะค่ะ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดข้าวเทิงดำเทิงหว่านค่ะ พี่น้องจะเห็นถึงความแตกต่างเลยค่ะ เบิ่งข้าวหว่านเด้อค่ะ ข้าวหว่านนี่จะกอบ่ใหญ่ค่ะ กอน้อยแล้วก็ห่างกันค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ ข้าวหว่าน แต่ว่าก็มีข้อดีอยู่ค่ะ ข้าวหว่านเพิ่นบ่ค่อยมีหญ้าปานใดเนาะค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาในการที่เราจะต้องเฮ็ดงานแล้วเนาะค่ะ ถึงเวลาหน้าที่ของเราแล้วค่ะ มากวาดหญ้านำกันเด้อค่ะ หญ้าอยู่คันแทนาส่วนมากก็จะเป็นหญ้าหวายค่ะ หญ้าหวายซะเป็นส่วนใหญ่ งัวนี่ก็กินดีอยู่เด้อค่ะ แต่ว่าหญ้าอื่นๆเราก็กวาดรวมกันเบิดล่ะค่ะ มื้อนี้ก็ดีแน่ค่ะ หญ้ายังบ่แก่ค่ะ หญ้ายังอ่อนอยู่ก็กวาดกวาดรวมกันให้เบิดเลยค่ะ ถามว่ากวาดง่ายบ่ บ่เลยค่ะ กวาดยากมากเลยค่ะ เพราะว่าหญ้าหนาแล้วก็มอมือเสือของเราน่ะบ่แข็งแรงปานใดเด้อค่ะ จะอ่อนอยู่ค่ะ ก็เลย อู้ย กวาดยากอยู่เด้อค่ะ แต่ว่าเราก็ต้องใช้พละกำลังของเราที่มีนี่ล่ะจ้า กวาดกวาดรวมกันให้เบิดซะก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวบ่าวนุเพิ่นคงจะมาโยกมาแบกเองค่ะ พอกวาดเสร็จแล้วบ่าวนุเพิ่นก็จะมายัดใส่กระสอบค่ะ ยัดใส่กระสอบให้เต็มเลยค่ะ ยัดแบบยัดอีหลีอีหลอเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นบอกว่าพ่อกับแม่เพิ่นพายัดตั้งแต่น้อยค่ะ เพิ่นเมื่อก่อนนี่เพิ่นเลี้ยงงัวเนาะค่ะ พ่อกับแม่เพิ่นพายัดกระสอบนี่เพิ่นบอกว่าต้องยัดให้เต็มเต็ม เอาเข่าเหน็กลง เอาโตเรานี่เหน็กลงไปเลยค่ะ นำกระสอบน่ะค่ะ ยามนั้นคงแบกไปทีเดียวมันคงได้หลายว่าซั้นค่ะเพิ่นว่า แต่น้อยน้อยก่อนจะไปโรงเรียนเพิ่นว่าแม่เพิ่นพามาเกี่ยวหญ้าก่อนไปโรงเรียนว่าซั้นค่ะ แม่เพิ่นเกี่ยวให้แล้วก็ยัดให้เพิ่นจะเป็นผู้ขับรถไถค่ะ ขับรถไถมาเอาหญ้าค่ะ แล้วเป็นผู้แบกกระสอบค่ะ เพิ่นบอกว่าแม่เพิ่นนี่ยัดเต็มแรงเต็มคักเต็มดีว่าซั้นค่ะ เพิ่นก็เลยได้ฝึกการแบกกระสอบตั้งแต่น้อยน้อยมาพู้นค่ะพี่น้องค่ะ ก็คือการฝึกความอดทนเนาะค่ะ ตอนนี้ก็ยัดกระสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้เวลาแบกแล้วเด้อค่ะ แบกไปขึ้นรถซาเล้งที่จอดรออยู่ตั้งไกลเลยค่ะพี่น้องค่ะ พอยัดใส่กระสอบครบแล้ว อันที่เหลือเราก็จะใส่เชือกมัดค่ะ มาทั้งทีต้องเอาไปให้หลายที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าจะได้บ่ต้องเสียเวลามาเนาะค่ะ อย่างมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งเราเลี้ยงวัวนี่เราต้องมาเกี่ยวหญ้าแค่รอบเดียวพอค่ะ จะได้บ่ต้องเปลืองน้ำมันรถแล้วก็บ่เปลืองแรงเรานำค่ะ เฮ็ดทีเดียวก็คือเฮ็ดให้ได้ทั้งมื้อเลยค่ะ บางคนน่ะค่ะ เพิ่นใช้เวลาเกี่ยวหนึ่งมื้อแล้วก็บ่มาสองมื้อก็มีเด้อค่ะ เก็บไว้ให้งัวกินสองมื้อก็มี อันนั้นเพิ่นเกี่ยวเก่งเนาะค่ะ และแล้วเราก็เกี่ยวหญ้าตัดหญ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อจ้า พร้อมกลับบ้านแล้วจ้า แต่เดี๋ยวก่อน หม้องใดน้อเราจะนั่งได้จ้า